อาการปวดหัว บ้านหมุน มือเท้าชา อ่อนแรง เหนื่อยง่าย เกิดจากอะไร เกิดจากการสะสมของไขมันที่อยู่ใต้ชั้นของหลอดเลือด ซึ่งมาจากการที่เราทานอาหารที่มีไขมันสูง หรือไขมันทรานในปริมาณมาก จนเกินความต้องการของร่างกาย ซึ่งไขมันพวกนี้ก็จะมาสะสมตามส่วนต่างๆ จนเกิดไขมันอุดตันนั่นเอง ทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ จนเกิดอาการปวดหัว บ้านหมุน มือเท้าชา อ่อนแรง ลามไปถึงหัวใจ เพราะหัวใจพยายามที่จะสูบฉีดเลือดมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เกิดภาวะความดันสูงตามมา แต่ตอนนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือ BetaOil ซึ่ง BetaOil เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เป็นไขมันที่ดีที่ร่างกายต้องการ จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดการสะสมของไขมันเลวตามร่างกาย และจะเข้าไปจับพวกไขมันเลว ค่อยๆดึงออกมาทีละนิด จนผนังหลอดเลือดขยายกลับมากว้างขึ้น ทำให้เลือดไหลเวียนสะดวก ซึ่งจะช่วยทำให้ลดอัตราความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ ความดันสูง หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในอนาคต